ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง โดยทีมข่าว สวทเบตง
ครม.เห็นชอบโครงการเติมเงินช่วยเหลือแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สี่ร้อย บาท และคนละครึ่งเฟส ห้า รายละ แปดร้อย บาท เป็นระยะเวลา สอง เดือน เริ่มกันยายนถึงตุลาคมนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เปิดเผยค่ะว่ารัฐบาลได้ขับเคลื่อนมาตรการช่วยเหลือลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนและล่าสุดคณะรัฐมนตรีเห็นชอบการเติมเงินช่วยเหลือแก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเช่นผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตผู้ที่ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนและผู้มีภาวะพึ่งพิงไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้เป็นระยะเวลาสองเดือนวงเงินสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนรวมเป็นสี่ร้อยบาทในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และยังเห็นชอบโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า โดยใช้สิทธิ์สองเดือนในวงเงินแปดร้อยบาทต่อคนสามารถใช้ได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันค่ะโดยทั้งสองโครงการนี้นะคะจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนี้ค่ะทั้งนี้นอกจากจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนแล้วก็ยังเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับฐานรากโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อยให้มีรายได้จากการขายสินค้าและบริการเศรษฐกิจจะได้ไม่ติดขัดขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้